รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้ามาภูเก็ตหลายรอบแล้วอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะไปกันที่เกาะมะพร้าวกัน เป็นเกาะเล็กๆ เป็นชุมชนชาวมุสลิมที่อยู่ในเขตภูเก็ตนี่แหละ แต่แยกออกมา เราไปเช็คอินกับเราค่ะ ที่ Island Escape by Burasari ค่ะ
สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย
นี่เรานั่งเรือจากท่าเรือแหลมหินใช่ไหมอันนี้น้องบอยแนะนำก่อนน้องบัอยน้องบอยก็จาก
ใช่ครับได้เลย สวัสดีคร บผมชื่อบอยครับ
Island Escape
เอสเคครับ
by Burasari เนาะก็เดี๋ยวเรานั่งเรือกี่นาทีได้บอย
ครับ ประมาณสิบห้านาทีอะครับ
สิบห้า นาทีเป็นเรือของชาวบ้านแบบนี้เนาะซึ่งแบบมูดดีมากๆ
ใช่ครับครับ
เป็นแบบเรือหางยาวเรืออะไรอย่างนี้
<chuckles>
แต่ว่านั่งเรือมาเมื่อกี้พี่การผ่านตรงเนี้ยคือชาวบ้านที่นี่แบบดูสงบดูแบบ
ใช่ครับเขาอยู่แบบสงบแบบหาทำประมงหาหอยหาปูแถวเนี้ยครับ
อืม มีต้นยางด้วยใช่ไหมบอยอ่า
ใช่ครับมีการกรีดยางด้วย
อืมพูดถึงถ้าคนจะมาเที่ยวอ่ะก็สามารถเช่าเรือตรงท่าเรือได้
ท่าเรือจะมีเรือบริการของชาวบ้าน
อืม
เวละหนึ่งร้อยบาทนะครับไว้มาที่ท่าเรือข้างหน้าเนี้ยแล้วก็มีซาเล้งของชาวบ้านที่สามารถพาทัวร์ในหมู่บ้านได้ครับ
อืม อืม อืม
ก็เป็นวิถีของชาวบ้านที่ว่าการ
อืม
อาชีพของเขาอย่างหนึ่งนะครับ
อืมแต่อันนี้เขาชื่อเกาะมะพร้าวเราเห็นต้นมะพร้าวพอสมควรเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
เยอะมาก
ที่เนี่ยสงบมาก
ใช่ครับ
แต่บอกพิกัดกันหน่อย สมมุติว่าอย่างเงี้ยพี่การบินด้วย BangkokAirways มาถึงสนามบินแล้วอยากจะมาที่นี่
ก็จะมีลิมูซีนของโรงแรมไปรับนะครับที่สนามบิน
อืม อืม
ก็นั่งรถ
กี่นาทีได้
ประมาณสิบห้านาทีได้ครับ
สี่สิบห้านาท
มาถึงีที่แหลมหินนะครับ
อ่าแล้วก็นั่งเรือมา
อืม นั่งเรือมาประมาณสิบห้านาทีก็ถึงโรงแรมแล้วครับ
อ่า อ่า ที่โรงแรมแต่ถ้าว่าสมมติคนมาพักหลายวันแล้วอยากจะออกไปเที่ยวในเมืองเที่ยวป่าตองอย่างนี้
ครับผม
ไปในเมืองนี่กี่นาทีได้
ก็ ก็ถ้าไปในเมืองประมาณสิบห้านาทีได้ครับ
สิบห้านาที ป่าตองอ่ะ
ป่าตองประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเลย
มีเรือมีรถบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงงั้นเดี๋ยวตีตีสามเรียกบอยบอยบอยพี่จะออกไปเที่ยวป่าตองอะไรอย่างงี้
ครับผม ได้ครับ <chuckles> ได้ครับได้
<laughs> บอยบอกว่าพี่พบจิตแพทย์ก่อนครับถ้าตีสามพี่จะออกไปเที่ยว โอ้นี่ welcome drink เหรอวะ
คือ ที่นี่จะจะใช้แบบพื้นเมืองอะครับคือพื้นเมืองของภูเก็ตก็คือเขาเรียก
ไออย่างนี้ใช่ไหม
ไอไอติมครับ
อ๋อ
เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ
อ๋ออันนี้
ถ้าภาษาภาษาพื้นพื้นเมืองก็คือพื้นบ้านนะก็จะเก็ตเหลง
ฮะ
เก็ตเหลง
เก็ตเหลง
ครับผมเก็ตเหลงในภาษาคนภูเก็ตนะครับ
คือกระเจี๊ยบ
คือไอศครีม
อ๋อไอติมเก็ตเหลง
ไอติมไอติม ไอติมก็จะเก็ตเหลง
โอ้โหตรงโซนล็อบบี้ของที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบ Open Air เลยค่ะคือรับลมทะเลเลยเย็นสบายเลยค่ะตรงนี้ใครมาถึงร้อนๆเนี่ยนะคะจะชอบที่นี่มากเพราะว่าแทนที่จะเป็น Welcome Drink ใช่ไหมเขาก็จะเป็นไอติมแท่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอติมแท่งซึ่งเป็นรสกระเจี๊ยบก็นี่เลยเปิดอย่างนี้มีทั้งวัน แน่มีทั้งวันก็ในส่วนของล็อบบี้นี่นะคะนอกจากมีโซนแบบ reception อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องอาหารคือที่เนี่ยมีห้องอาหารสองห้องมีชั้นบนซึ่งแบบอาหารเช้าหรืออะไรอย่างนี้หรือจะมานั่งชิลตรงนี้ก็สามารถเหมือนกันค่ะแล้วก็มีทางเดินเชื่อมลงไปที่ชายหาดเลยฝั่งนู้นเป็นสระน้ำไปงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ โอ้ยมุมนี้ก็ชิลค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ตรงนู้นที่เห็นทะเลนะแต่ว่าสระน้ำที่นี่เนี่ยจะเป็นรูปหอยคือถ้ามองมุมสูงลงมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรูปหอยเลยเป็นวนๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสวยมากๆค่ะน่าเล่นด้วยแล้วก็เกาะตรงนี้แล้วก็มองทะเลแบบชิลเลยถ้าใครแบบอยากจะชิลก็มามุมนี้ได้พอนั่งอยู่ที่สระน้ำนี่เราจะเห็นเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แขกที่มาเนาะก็จะเป็นครอบครัวคือเขาก็จะมีโซนให้เด็กเล่นอยู่ตรงนู้นจริงๆไม่ไม่ได้เชิงเป็น kids club แต่ว่าเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราจะเห็นครอบครัวมาเยอะมากมีหลายมุมมากที่แบบเหมาะกับเด็กๆเนาะอย่างไอตรงไอติมหรือเนี่ยมาเล่นน้ำนี่เราได้ยินเสียงเด็กโดดน้ำเลยนะคะตรงนี้ มาที่นี่เนี่ยต้องพูดเลยว่าต้องอยู่หลายวันค่ะเพราะว่ากิจกรรมเยอะมากเขามี paddle ให้เป็น complimentary ใครจะ paddle ไปเกาะข้างหน้านี้ก็ได้นะคะเวลาน้ำลงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือใครที่อยากจะแบบชอบเป็นพวกคลาสอะไรอย่างงี้เขาก็มีคลาสโยคะคลาสปิลาติสมีวอลเลย์บอลตรงนี้รวมถึงมี ที อาร์ เอ็กซ์ ด้วยเมื่อกี้แบบเอ๊ะทำไมต้นไม้ตรงนั้นมันเหมือนมีแบบ เหมือนเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยเป็นมีเป็นอุปกรณ์เลยค่ะใครชอบแบบสายสาย workout เนอะคุณจะต้อง happy เพราะว่ากิจกรรมแน่นมาก
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี สิบสองถึงยี่สิบสอง พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป สิบหกถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ทริปแกรนด์โปรตุเกส เก้าถึงยี่สิบสาม กันยา เที่ยว ห้า อุทยานแห่งชาติในอเมริกา ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบเอ็ด ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา เก้ ถึงสิบเก้า ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย
เดี๋ยววันนี้ต้องตามมาดูค่ะ เพราะว่าทั้ง สองร้อยห้าสิบ ยูนิตของที่นี่เนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด room type ซึ่งน่าสนใจทุก room type เลยค่ะ แต่ว่าเราพาดูไม่หมดแน่ๆ เดี๋ยววันนี้พามาดูห้องที่ต้องพูดเลยว่าเหมาะกับครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามี สี่ ห้องนอนค่ะ เป็นพูลวิลล่าที่แบบมี สี่ ห้องนอนเลย น่าจะมียูนิตเดียวนะแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าน่าพักแค่ไหน โอ้โห กว้างขวางมาก เดินเข้ามาเนี่ยสองข้างก็จะแบบมีสระบัวอยู่ พูดเลยว่ากว้างขวางมากพื้นที่ เอาจริงนะ ใหญ่กว่าล็อบบี้โรงแรม <laughs> เป็นบริเวณ living room ของวิลล่าหลังนี้ ก็คือในเมื่อมี สี่ ห้องใช่ไหมก็จะมีโต๊ะที่จะแบบว่าสามารถ enjoy ด้วยการมีเคาน์เตอร์ เหมือนเคาน์เตอร์บาร์เลยอย่างนั้นเนาะ นั่งกินกาแฟ นั่งกินข้าวกัน เผื่อแบบสั่งอาหารเข้ามากินในนี้ได้มีโต๊ะพูลอ่ามีอุปกรณ์ให้เสร็จเลย แล้วก็จะนั่งชิลดูทีวีด้วยกันก็มุมนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่ายน้ำด้วยเลยค่ะ เป็นพูลวิลล่าซึ่งแบบยาวมากข้างหน้า ครอบครัวมานี่เหมาะมากค่ะ พูดเลยหลังนี้หรือว่ากลุ่มเพื่อนจะมาปาร์ตี้กันแบบ private party อยู่ในบ้านนี้ก็ได้อีกเช่นกันข้างหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีบริเวณซึ่งแบบว่ามานั่งชิลหรือว่าจะอาบแดดตรงนี้ หรือจะนอนเปลก็ได้ โหสระน้ำใหญ่มากค่ะหลังนี้สระน้ำใหญ่จริงๆ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรจ๊ะ อ๋อ นั่งชิลกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่เราถามนี่ก็คือน้องมาร์คเป็น villa host อะไรอย่างเงี้ยไงคือที่เนี้ยเนี่ย ถ้าเป็น room type ที่เป็นวิลล่าที่อยู่แบบ ocean อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาจะมี villa host ที่สามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวคืนนี้จะโทรหามาร์คตอนตีสาม <laughs> ได้เปล่า ได้ <laughs> ยืมเงินได้ไหม <laughs> คือตบกระเป๋าตังค์จ้า เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า เลือกสักห้องหนึ่งเพราะว่าเป็นสี่ห้องนอน เดี๋ยวเราเลือกดูสักห้องนอนหนึ่งว่าจะน่าพักแค่ไหน ไป มาร์คนำไป โอ้โห พอเข้ามาข้างในอ่ะชอบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบห้องที่แบบมี bathtub อยู่ตรงกลาง มันเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาวาง layout ซึ่งน่าสนใจมาก ข้างหน้าเป็นโซนที่นอนเดี๋ยวเราค่อยไปดู โซนข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็น bathtub รวมถึงเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปลือย ตู้เสื้อผ้าแบบเปลือยก็จะมี bathrobe ให้ สีฟ้านี่ของผู้หญิงใช่ไหมมาร์คสีฟ้านี่ของผู้หญิงผู้ชายขอให้เลือกเป็น choice หลังนะจ๊ะไม่ต้องแย่งกัน ตรงนี้วางกระเป๋าใช่ไหมข้างบน แต่มี slipper และนี่เลยมาเที่ยวทะเล รองเท้าแตะจ้าลาย มะพร้าวด้วยอ่ะมีไดร์เป่าผมให้นะตรงนี้ แต่ที่เราชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่ทำให้ห้องแบบมีเสน่ห์ขึ้นมาคือ อันนี้เลยเป็นประตูเขานี่แหละ แต่ว่าเขาจะออกแบบโดยใช้ painting ลายใบไม้ ห้องน้ำนี่เป็นประตูห้องน้ำข้างใน ลืมบอกไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็น safety box ใครมาหลายวันก็คือไอ้ฟังก์ชันพวกนี้เอาไว้ใส่ ข้าวของเอากระเป๋าออกแล้วใส่ข้าวของอะไรอย่างนี้ได้ ส่วนของห้องน้ำแยกเลยค่ะ โซนนี้ shower โซนนี้ห้องน้ำเก้าอี้อันนี้ก็แบบว่าเอาไว้นั่งบางคนแบบว่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลา shower แบบบางทีอ่ะคนแก่เขายืนไม่ได้นานใช่ไหมที่นี่เขาก็คิดถึงไงคิดถึงผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ย ความจริงเราชอบการตกแต่งของที่นี่นะ น้อยชิ้นแต่ดูแบบมินิมอลอ่ะมันทำให้แบบมีเสน่ห์อ่ะโต๊ะที่วางรีโมทข้างหน้าทีวีอ่ะก็จะแบบดูง่ายๆ ดูเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตียงก็กว้างขวางด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่า นอนชอบเตียงใหญ่ๆ คุณจะต้องชอบที่นี่แน่นอน รวมถึงที่นี่ค่ะเป็น Smart Hotel คือทุกอย่างอยู่ในแท็บเล็ตนี้หมดเลย อย่างเช่นเราจะเปิดม่านนี้สิอ่า
กดที่ Room Control นะครับ
อ่า
ก็จะเปิดที่ม่านตรงนี้
อืม
ม่านก็จะมีสองส่วนนะครับ
อืม
สำหรับห้องนอนอันนี้จะเป็นม่านบานนะครับ
อืม
ถ้าเรากดเปิดมันก็จะเปิดครับ
โอ้ เห็นไหม Smart Control โอ้ยแล้วหัวเตียงเขามีที่แบบเป็น ยู เอส บี ที่ชงที่ชาร์จอะไรอย่างงี้ด้วยนะนี่เลย
ใช่จะมี
ก็จะมีตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
ใช่
ที่สามารถอันนี้เป็น Master อ่า อืม
ได้
นี่ โห ชิลเนาะตื่นมาแล้วแบบนอนเล่นนอนอะไรตรงนี้นี่สระว่ายน้ำนี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเขามี room type อื่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ถ้าใครมาสองคนนะคะ ชอบห้องกระทัดรัดกระทัดรัดแนะนำห้องนี้เลยค่ะ Deluxe Pool Access อันนี้เข้ามาก็ว้าวแล้วทำไมว้าวดูนี่ ดูลวดลายเขา มีทุกอย่างครบนะ อย่างเช่น bathrobe มีรองเท้าแตะมี ร่มยังลายเดียวกับรองเท้าแตะเลยค่ะ นี่แล้วก็แบบเป็นฟังก์ชันที่แบบวางของวางของชากาแฟมีให้ครบนะคะ ห้องแบบนี้แล้วก็มินิบาร์ไฟฉายคือทุกอย่างอะครบหมดเลย แม้กระทั่งนี่ safety box อะไรอย่างนี้ ครบหมดเลยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นห้องแบบ room type ที่เล็กลงมา แต่ก็แบบทุกอย่างครบครันแล้วข้อสำคัญงานดีไซน์ด้วยค่ะนี่ ไฟนี่แบบ งานดีไซน์ชัดๆเลยนะอ่ะแล้วก็ shower ก็จะแยกนะคะ shower อยู่ตรงนี้ ยังไม่ฉูดฉาดพอใช่ไหม เราจะได้ทำธุระไปแบบฉูดฉาดด้วยดูค่ะ นี่ดูห้องน้ำสวยงาม คือมันเป็นปูนเปลือยใช่ไหมแต่เขาอะเอาศิลปินมาวาดลงวาดรูป แต่ละห้องไม่เหมือนกันด้วยนะ อยากจะเห็นห้องอื่น เพราะเขาบอกว่า ลายลวดลายบนผนังเนี่ยวาดไม่เหมือนกัน ส่วนข้างนอกเนาะอันนี้อย่างที่บอกไปมินิมอลมากๆ จะสังเกตว่าหัวเตียงเน้นการใช้งานที่แบบได้ประโยชน์จริงๆ เช่นไฟไม่ต้องมาห้อยย้อยห้อยระยะอะไรต่างๆนานาไม่ต้องเรียบๆการใช้งานนี่มีทุกอย่าง smart hotel หมดเลยนะคะ จุดเด่นของห้องนี้ค่ะก็คือว่าสามารถเปิดประตูแล้วก็ลงไปใช้สระได้เลยสระตรงนี้ก็จะเป็นสระที่ไม่ใช่ private pool villa ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่ ซึ่งแบบตรงนี้ก็จะมีหลายๆห้องอะไรอย่างเงี้ยอึ๊บ นี่ อ่ะแถมให้อีกหนึ่ง room type ค่ะ one bedroom pool villa โดยโครงโดย pattern เนี่ยคล้ายๆกันนะคะ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนอย่างเช่น จุดที่หนึ่งนู่นเลยค่ะ หน้าประตูห้องน้ำจะเป็นลายแบบปลาปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยๆ pattern เดียวกันตรงนี้จะเป็น bathtub แล้วก็เตียงนอนอยู่ตรงนี้ แต่ที่ไม่เหมือนไล่จากตรงนี้ไปเลยค่ะ ก็คือการเล่นระดับ ของห้องส่วนของห้องนอน เตียงนอนก็จะถูกยกพื้นสูงขึ้นมา แล้วก็รอบๆนี่จะเป็นเหมือนแบบ garden view จะเป็นแบบต้นไม้รอบๆเลยค่ะ ไม่ได้ใหญ่นิดนึงนะ จะบอกว่าโซฟาใหญ่นิดนึงก็ไม่ได้นิดนะ ใหญ่มากเลยอะ่ะ สามารถนั่งเล่นชิลนอนเล่นอะไรได้สบายเลยตรงนี้ แต่ที่เป็นไฮไลท์นี่เลยมาดูด้านนอก เพราะว่าเป็นพูลวิลล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นรอบๆสวนต้องมีสระด้วย ไปดูกัน นี่ ก็ ยังเป็นวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้าน คืออาจจะไม่ได้เห็นวิวทะเลแต่ว่ารอบๆนี่คือวิวสวนหมดเลย อันนี้เป็นแค่สาม room type นะคะที่เราหยิบมาให้ดูแต่อย่างที่บอกไปเขามีหลาย room type มาก ต้องมาดูมีหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนไปยันสี่ห้องนอน หรือจะมาแบบเป็นคู่รักแบบสบายๆห้องแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มีความสะดวกสบายก็ ไปอย่างที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ tipinsure ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
I could hardly walk on my own. I had to.
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์สามฝั่ง ทั้งสวิส อิตาลี และฝรั่งเศส ห้าถึงแปด กรกฎาคม ขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี สิบถึงสิบสี่ สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ แปดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ หนึ่งถึงแปด ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย ต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่โปรแกรมเยอะมาก ต้องถามกับ instructor ของเราเลยเราอยู่กับน้องโทนี่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนบอกพี่การหน่อยที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างที่แบบแขกมาแล้วสามารถแบบ enjoy ได้อยู่ สามสี่ วันนี้สบายๆเลย
ก็ที่นี่จะมีกิจกรรมโยคะ
โยคะ
พิลาทิส
อืม
ส่วนโยคะกับพิลาทิสจะเป็นตอนเช้าครับเวลาเจ็ดโมงครึ่งเราก็จะสอนที่
อืม อืม
Sunrise
อืม
แล้วก็กิจกรรมช่วงบ่ายแล้วก็จะมี abdominal
อืม
ไทชี ที อาร์ เอ็กซ์ ก็จะเรียนอยู่ที่หน้าหาดนะครับ
เยอะจริงๆเออ
ครับผม แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเราก็จะมี paddle board กีฬาทางน้ำครับ
อ่าสนุกสนานไป
แล้วก็ทางน้ำอีกอันหนึ่งที่สระน้ำเราก็จะมี aqua aerobic ครับ เต้นในน้ำ
อ๋อเหรอ เราก็จะมาโยคะกันแต่โยคะตรงนี้นี่ที่เรานั่งอยู่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ครับ pavilion ครับ
pavilion ใช่ไหม แต่แบบ mood ดีมากๆ เนื่องจากว่ามันเป็นจุดที่แบบมีเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วรอบๆนี่ป่าหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออ
พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งขวามือของเราครับ
ฝั่งนี้
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งแบบว่าดีมาก มาถึงที่นี่นี่บอกแล้วค่ะว่ากิจกรรมเพียบที่เกาะมะพร้าวเนี่ยเขามีหมู่บ้านมีชุมชนด้วย เดี๋ยววันนี้ต้องออกไปดูกันว่าที่เกาะมะพร้าวเขามีอะไรให้ดูกันบ้าง นี่น้องเอมสวัสดีคะ
สวัสดีครับพี่การ เดี๋ยว่วันนี้ผมจะพาพี่การไปดูชุมชนบนเกาะมะพร้าว
อ่า อื
ว่าเขาทำอะไรมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ
ม
จุดแรกเลยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นสวนยางครับผม
สวนยาง
ใช่ครับ ปกติแล้วชาวบ้าน เขาจะตื่นแบบ เช้ามากหรือว่าดึกมากครับผมก็จะมากรีดยางทิ้งไว้ก่อน
อืม
ตัวนี้คือแก้ว
อืม อ๋อ
สำหรับ น้ำยางครับ
อืม
เขาก็จะกรีด
อืม
ให้น้ำยางลงมา เสร็จแล้วก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงขึ้นครับ
อืม
ถึงจะมาเก็บ
อืม
น้ำยางไปทำเป็นแผ่น
อ๋อพอเขาเก็บยางมากรีดยางเสร็จยังไงต่อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ได้น้ำมาแล้วเขาก็จะมาผสมกับสารเคมีตัวหนึ่งครับผมคือกรดส้มที่ทำให้ยางมันแข็งตัว
อ่า อืม อืม
เสร็จแล้วเขาก็จะมารีด นี่มารีดให้เป็นแผ่น
อืมอืม
เสร็จแล้วก็จะมาอีกเครื่องหนึ่งให้เป็นลวดลาย เสร็จแล้วก็จะไปตากครับผม ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะเป็น
อ๋อที่เราเห็นอยู่ตรงโน้น
ที่เราเห็นถูกต้องครับ
แล้วค่อยเอาไปขายถูกไหม
ถูกต้องครับ
มาถึงอีกจุดหนึ
ค่รับ
งตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงของเกาะนะครับ
อืม
ชาวบ้านก็จะออกตั้งแต่เช้า เช้าตรู่เลย เสร็จแล้วก็จะกลับมาประมาณช่วงสายๆนิดนึง
อืม อืม
ครับผม ก็เป็นซีฟู้ดสด
แสดงว่าที่นี่ก็จะมีกรีดยาง ประมง
ๆ แล้วก็ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวมีแบบทัวร์ออกไปข้างนอกเกาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ไปเกาะต่างๆครับ เพราะว่ารอบเกาะมะพร้าวก็จะมีเกาะเล็กๆ
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะ
อืมแขกที่มาพักที่ Island Escape แล้วสนใจจะออกมาเป็น
ครับผม
Village Tour แบบนี้ต้องติดต่ออะไรยังไง
ติดต่อทางหน้า front หรือว่า reception ของเราเลยนะครับ
อืม
เราก็จะจัดเปิดประทุนให้สามล้อครับผมของชาวบ้านครับ
<laughs> นะอ๋ออันนี้ดี
แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับในการทัวร์รอบเกาะครับผมก็จะให้ information ต่างๆ
อืม อืม
มากมายครับ
ใช่ได้ feel ด้วยนั่งซุปเปอร์คาร์แบบนี้
ใช่ครับ <laughs>
แต่ดีนะเป็นการสนับสนุนชุมชนเนาะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวมันมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ Island Escape by Burasari ที่แบบว่าน่าสนใจ แต่เป็นกิจกรรมที่เราต้องรอให้น้ำลงทำไมต้องรอให้น้ำลง ถามมาร์คดีกว่า <laughs> มาร์คทำไมเราจะไปพาพี่การไปทำอะไรอันนี้
วันนี้เราจะพาไปหาหอยนะครับผมที่เกาะรังใหญ่ครับ เราต้องรอให้น้ำลงก่อนเพราะว่าเราจะต้องหาหอยตามโขดหินอะไรอย่างนี้ครับผมใช่
ก็ เอาเหรอ นั่งเรือกี่นาทีได้
ต้องรอ ประมาณสิบนาทีครับผมเรือเราก็จะเป็นเรือของชาวบ้านใช่ครับผมเราจะก็จะสนับสนุนกิจการของชาวบ้าน
เรือหาง อืมอืม ชาวบ้านที่นี่อ่าคือจุดนี้ใช่ไหมที่เราจะหา
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะหาหอยหวาน
เก็บหอยกัน มีเป้าไหมกี่ตัววันนี้
สักร้อยตัว
ฮะ มีร้านอาหารเหรอจ๊ะ
<chuckles>
<laughs> เอาสักตัวสองตัวก็พอแล้ว เก็บหอยอะไรนะ
หอยหวานครับผม
หอยหวาน นี่ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ตึ้งอยู่ในมือแล้ว เราต้องใช้อันนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับในการเขี่ยหินเขี่ยทรายครับผมเพื่อป้องกันหินบาดมืออะไรอย่างนี้ครับใช่
อืม เผื่อมันซุกแล้วเราเอานิ้วไปเขี่ยอะไรเงี้ยไม่ดีเนาะ
ใช่
ก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์การเขี่ย
ใช่ครับ ใช่
นี่ทีมชาติด้านการขุดหอย หอยไม่มี วันนี้ผัดหินกินไปก่อนละกัน อืม ผัดหินน้ำมันหอย เคยกินเปล่า อะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ในรองเท้าเนี่ยมีแต่น้ำเต็มถึงนี่แล้ว
ก็เลี้ยงเลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาได้ อันนี้เป็นกระชัง ข้างในเนี้ยน้ำดู น้ำมาถึงนี่แล้ว กระชัง เลี้ยงปลา เนี่ย น้ำเต็มแก้ว อันนี้น้ำเต็มแข้ง เดี๋ยวดู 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 นะ เลี้ยงปลาได้เลยเนี่ย อ๋อ ต้องขุดอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หิน โอ้ย เจอพอดีเลย นี่ นี่ใช่ไหม หอยหวาน นี่ตายยัง
ยังครับผม อันนี้ไม่ใช่หอยวานนั้นจะเป็นหอยขี้ดำ
เอา อันนี้ก็ไม่ใช่
แต่แต่กินกินได้หมด
คือไม่เจอไม่ต้อง ตะคริว ตะคริวกินเนี่ย เรื่องใหญ่กว่าอีก อ่า ตอนนี้เราก็ได้หอยประมาณนึงนะ ถ้าแขกสนใจจะมาจอยกิจกรรมแบบนี้ต้องทำไงดีมาร์ค
ครับอันนี้ก็สามารถติดต่อ reception ที่โรงแรมได้เลยครับผม
อืม
อันนี้เราก็จะจัด
หรือง่ายกว่านั้นนี่บอก เอ่อ วิลล่าโฮส
ใช่ครับ
อ่า ว่าเอ้ยพรุ่งนี้ฉันอาจจะมาเก็บหอยอะไรอย่างนี้
อันนี้ เราก็จะนัดหมายคนเรือแล้วก็คนเรือก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการหาหอยทุกอย่างให้
อืม
รวมถึงรองเท้าบูทด้วยเพื่อป้องกัน
ใช่
หินบาดเท้าครับผม
ใช่เอาไปแกงมาสามหม้อเนี่ย พอดีเลย <laughs> มาร์กไม่คอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ โอเค บายเรื่องอาหารการกินที่ Island Escape by Burasari เนี่ยนะคะ หายห่วงจริงๆค่ะ อร่อยทุก outlet เลย เขาจะมีแบบ all day dining สาม มื้อเนี่ย อยู่ที่ Is Everything อันนั้นก็จะเสิร์ฟมื้อเช้าเป็นไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าที่แบบว่าโหละลานตามาก แต่ถ้าใครจะกินแบบมื้อกลางวัน มื้อค่ำที่เป็นอาหารนานาชาตินะคะ ก็ต้องไป Is Everything เลย แต่ถ้าชอบอาหารไทยรสชาติจัดจ้านมาตรงนี้ค่ะ ที่เรานั่งอยู่คือ Eat ตรงเนี้ยก็จะอยู่ติดชายหาดเลย มันก็จะได้มูดแบบว่านั่งชิลริมทะเล แล้วก็สั่งอาหารกิน ตรงนี้จะเป็นอาหารไทย อาหารใต้ รวมถึงถ้าเกิดใครชอบกินพวกอาหารจานเดียวง่ายๆ ผัดไทย ข้าวผัดปู อะไรพวกเนี้ย คือมีครบทุกอย่าง ข้าวจบแล้วอย่าลืมหวานนะคะ เพราะว่าที่นี่นอกจากมีข้าวเหนียวมะม่วงที่แบบหน้าตาสวยงาม ขอให้ทุกคนสั่งทับทิมกรอบค่ะ อันนี้ไฮไลท์เลย เชิญทุกคนมาริมลองความอร่อยได้นะคะ ที่อีทค่ะ บอกเลยนะคะ ถ้าใครมาภูเก็ตหลายรอบแล้วอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาที่นี่เลยค่ะ Island Escape by Burasari ค่ะ เกาะมะพร้าวเนี่ยอยู่ใกล้กับภูเก็ตมากเลยค่ะ แต่บรรยากาศจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันจะมีความรู้สึกแบบสงบเงียบ คือที่นี่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีความเป็น private สูงมาก วิลล่าแต่ละหลังนี้ก็จะแยกแยกแยกไป อย่างที่เราพาไปดูนะคะ ห้องแบบธรรมดาก็มี หรือจะเป็นวิลล่า พูลวิลล่าที่แบบมองเห็นทะเล พูลวิลล่าที่อยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่นี่กิจกรรมเยอะมาก โยคะ ปิลาติสต่อ เอาปิลาติสต่อ ตอนเย็นเขามีไทชิด้วยนะ อย่างที่เราไปนี้เราไปหาหอยที่เกาะลังใหญ่ อันนี้ก็สนุกดีค่ะ ก็นั่งเรือไปปุ๊บนึงอะไรอย่างงี้ หรือใครมาแล้วอยากจะแบบออกไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนชาวเกาะมะพร้าว ที่นี่เขาก็จะแบบมีสำล้อพาออกไปดู เอ๊ะ คนที่นี่เขาใช้ชีวิตยังไงเลย อันนี้น่าสนใจ ตกหมึกก็มีตอนกลางคืน หรือจะแบบตอนเช้ามา Nature Walk หรืออยากจะได้แบบ Luxury ก็เช้ามา floating เลยนะคะ เขาก็จะไปเสิร์ฟถึงห้องบอกเวลาเขาจัดนี้แบบสวยงามมาก รวมถึงอาหารการกินที่นี่ก็เต็มเหมือนกันค่ะ เต็มเลย อาจจะมีแค่สองห้องอาหาร แต่แบบว่า อร่อย อร่อยเลย พูดเลยค่ะ ก็เชิญชวนให้มากันนะคะสำหรับที่ Island Escape by Burasari ค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Vacation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ